ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้ง
สวัสดีครับผมน้องอาทิวนะครับ และนี่คือรายการกินเที่ยวเฟี๊ยวเงาะปี2พบกันอยู่แล้วครับนานๆทีจะมาถ่าย วันนี้มาพิเศษจริงๆเลยครับ ติดตามช่องทางการต่อไปนี้ครับ facebook.com/muggle.tv Twitter @muggle.tv youtube.com/mrmuggle.tv และ Instagram ครับ @muggle.tv_ch ครับ วันนี้เราพามางาน pbtc หรือ Point Blank Thailand Championship ครับและอีกงานนะครับ League of Legends Road to WCG หรือ World Cyber Game นั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ บรรยากาศในงานเป็นยังไงครับตามไปดูกันเลยครับ
นี่ไงมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอเปิดฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ้าวก็เดี๋ยว เจอเฟิร์สกับเจอเฟิร์ส
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอเคครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ร้านเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนนี้เราพามาดูในงานตอนนี้เราอยู่ในงานนะครับ นี่ภาพบรรยากาศในงานตามดูกันสดๆเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเกมทั้งชายหญิงนะครับทั้งลูกเด็กเล็กแดงก็มาเต็มเลยนะ เดินไปเรื่อย พาดูดีกว่า ว่าคนมันเยอะขนาดไหนนะครับ จากงานเนี่ย ต่อที่ไลฟ์อารีนานะครับในด้านนี้นะ ส่วน เรื่องห้องน้ำนี่ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าเขาเตรียมการมาดี ปัญหาคือการเข้างานคนเยอะจริงๆเนี่ยมีคลิปครับคลิปหน้าเลย ลองดูกันนะ คนเข้าออกทั้งหญิงและชายครับ ส่วนงานนี้เดี๋ยวพาไปดูคิวต่อแถวซื้อ item code นั่นคือภาพบรรยากาศในงานครับ เดี๋ยวเราพาไปหาคนที่เราสัมภาษณ์ได้นะครับ ก็จะเห็นเนี่ยนะครับโต๊ะ การแข่งขันตอนนี้แข่งกับ PB วันนี้เป็นของ PB นะครับพรุ่งนี้เป็นของงานเกี่ยวกับ ของLeague of Legends นะฮะก็จะเห็นภาพบรรยากาศครับว่าตอนนี้นี่คือในไลฟ์ฮอลล์นะครับ ก็จะมีบูธต่างๆอย่างเลเซอร์ครับ ต่างๆนะครับมีนักแสดงที่แฟนคอสเพลย์นะครับ เรามาเรื่อยๆ ก็เจอบูธของ เลเซอร์นะครับ แล้วก็ premium shop ของ Garena แล้วก็จีวิวครับที่ราคาไม่ได้ ซิลซีรีก็มีนะฮะแล้วก็ส่วนของเลสบูนะครับ ตรงนี้คือลาน arena การแข่งขันครับ ตอนนี้กำลังสูสีครับเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนต่างๆอีกนะครับเดินตามมา ผมไม่รู้ผมจะเดินมาทำไมนะครับ พาไปดูเลย พูดได้คำเดียวครับว่างานนี้ใหญ่มากครับ ไม่รู้เขาได้อะไร นะครับดูไม่ทันจริงๆนี่ครับนี่คือจุดเด่นของการแข่งเกมครับ โต๊ะนักพากย์ครับ เจอโต๊ะนักพากย์ เป็นทีมงานของเพนเตอร์นะครับ ส่วนที่บูธนี่เลย อะไร TTE Sport แล้วก็ New Evolution Sport นะครับ เราจะพาไปดูคิวกันว่าเขาต่อแถวยาวขนาดไหนตามมาเลย นะครับคิว นี่คือแถวคิวยาวหมดนะครับ เดินทางนี้ก็ได้ คือเราเข้าแทรกไม่ได้ครับ เพราะว่า คิวมันวนประมาณ 4-5 รอบครับเดี๋ยวเราพาไปดูแถวท้ายสุดว่าตรงไหน นี่คือแถวทั้งหมดครับนี่คือการซื้อโค้ดครับ ครับเป็นโซนการซื้อโค้ดทั้งหมด พาไปเรื่อยนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ คนเยอะนะครับนี่คือแถวต่อทั้งหมด ก็เห็นครับสภาพครับ คิดว่ามีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเดินมาเดินมาเดินมา เยอะแยะมากมายครับคน มาดูซื้อของซื้อโค้ดเกมนะฮะ เยอะแยะเลยครับ ทุกคนตั้งใจจะมาซื้อครับมาแต่บางคนก็มาจากต่างจังหวัดนะฮะ6 โมงเช้า7 โมงเช้าก็มานะครับ แถวนี่ดูแถว แถวนี้ไม่พอครับ ไม่พอแน่นอน เกม PB เกมที่คนใครๆก็อยากเล่นครับดูครับ ภาพคนแน่นไปหมดเลยครับ ถ้าอยากคิดว่ามีแค่นั้นครับ เราถ่ายภาพบรรยากาศการซื้อโค้ดของให้ดูเลย นะครับ เข้ามาแล้วครับดูนี่ผ่านมาโซนห้องน้ำมันจะข้างหลังนะ
ช่วงนี้แอร์ไม่มีละ
ครับ ดับไฟแล้วครับ
ดับไฟเปิดไฟแฟลชแล้ว
เริ่มดับไฟแล้วครับ ก็จะเห็นนะครับสำหรับคนที่มางานนี้นะครับ นี่คือแถวทั้งหมดนะครับในงาน ท่านอาจจะไม่เห็นท้ายแถวเพราะบรรยากาศมันมืดมากนะฮะ
มันมืด ไฟเพิ่งดับเลยเมื่อกี้
ไฟมันดับมันกินพาไปท้ายแถวครับ
โดนตัดมั้ง
ท้ายแถวแล้วครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยว่าท้ายแถวอยู่ไหน ท้ายแถวอยู่นู่นครับ ท้ายแถวนะครับ นี่คือท้ายแถวของ การซื้อโค้ด PB นะคือคนผู้ได้ทำเนี่ยว่าเยอะจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสัมภาษณ์ใครนะ ตอนนี้ครับเราเจอครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวนี่นะครับพามาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มากันกี่คนครับ
มาสี่
มา4 คนเลยครับเล่นเกมกันหมดเลยหรือครับ
เล่นสาม
อ๋อ3 คนนะครับนี่คุณแม่ใช่ไหมครับ ครับ มีวิธีการแนะนำลูกเล่นเกมยังไงบ้างครับ
ก็ให้เล่นเป็นเวลา
อ๋อครับ คือแบบว่าเหมือนจัดเวลา
ต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือแล้วก็ เวลาเรียนด้วยเรียนพิเศษด้วย
ขอถามน้องครับ น้องคนนี้ดีกว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
กาล่าน้องกาล่าน้องกาก้านะครับน้องกาก้าวันนี้มาทำอะไรครับ
กาก้าค่ะ กาก้า
มาซื้อโค้ด เห็นไหมว่าคนมันเยอะนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาตั้งแต่ ถึงนี่อ่ะ
ถึงนี่ครับ
เที่ยงอ่ะ
โอ้มาถึงเที่ยง
เที่ยงตอนนี้โอ้โห
โอ้ตอนนี้บ่ายโมงไปแล้วครับน้องยังไม่ได้โค้ดเลยอยากได้ปืนอะไรครับวันนี้
ถามพี่คน
ลูกอยากได้อะไรครับ
อยากได้ปืนอะไรครับ
อยากได้เชเทคครับ SVU แล้วก็
อ๋อเชเทค
ซองฟองซิเวอร์
อ๋อครับวันนี้ได้มาเชียร์กีฬาแข่งการแข่ง PB ไหมครับอ๋อไม่ได้มาเชียร์มาซื้อโค้ดอย่างเดียว อยากทราบความคิดเห็นน้องๆครับที่เล่นเกมกันเนี่ยรู้สึกไงกับพวกโปรครับ
เบื่อมาก
เบื่อมากใช่ไหมครับ ในเกม PB ที่จะมีโปรครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่เล่นกันแล้วโดนโกงกันครับน้องมีความคิดเห็นยังไงเรื่องโปรแบบว่าอยากให้ทาง garena แก้ไขอะไรได้บ้างครับ
อยากให้จัดการอย่างจริงจัง
อยากจัดการอย่างนี้แล้วน้องล่ะ กาก้าอยากให้
แก กาก้า
garena เนี่ย เจ้าของเกม PB เนี่ยจัดการเรื่องโปรยังไงบ้าง
น้องบอกโปรคืออะไร
น้องบอกโปรคืออะไร
รู้ครับรู้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ น้องมีความคิดเห็นบอกว่าอยากจะบอก garena ว่าอยากให้จัดการด้านไหนบ้างครับ
ให้ทำไง
เรื่องโปร อ๋อคือปล่อยให้โปรมันมีต่อไป
โอเค
ให้แม่เสียตังค์ตลอด
ตามมีตามเกิดครับ
อ๋อครับเฮ้ยขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับอันนี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ผมชื่อเอิร์ธแล้วก็ คนในกลุ่มอ่ะแนะนำเลย
อินเพื่อนเรียกอินดี้ครับที่โรงเรียน
ฮะ
ผู้
ผู้ครับผู้ครับชื่อ
กอล์ฟครับชื่อกอล์ฟครับ เขื่อนครับ
เออ
ผมมาตอมครับ
ก้าวครับ
ฮะแล้วผมก็เอิร์ธนะฮะหัวหน้ากลุ่มแก๊งจีสเปิร์มครับ
อันนี้มารอกันตั้งแต่กี่โมงอะครับ
มาร้องแต่7:30แล้วครับ
โอ้โห แล้วอันนี้เตรียมตัวพร้อมกับการวิ่งประเพณีวิ่งคนหรือยัง เออ
โอ้ยเตรียมมาพร้อมฝึกซ้อมมาเรียบร้อยเลยฮะ
อ๋อ
เพิ่งฝึกซ้อมมาเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้
อ๋อ โอเคแล้วคิดว่าวันนี้มีคนที่มาแข่ง PB เนี่ยมีใครคิดว่าสนใจจะให้ชนะไหมเชียร์ให้ชนะเออ
มันมีทีมอะไรบ้างนะ
รู้ว่าเรามาโค้ช
ไม่รู้เราไม่ดู
อ่ะมีเชียร์ไหมมีเชียร์ไหมหรือว่า
ไม่มีเชียร์กะจะมาแบบ
ซื้อโค้ด
ซื้อโค้ด
แล้วซื้อโค้ดอย่างเดียวหรือว่าซื้อไอ gaming gear ด้วยวันนี้
gaming gear ก็กะจะมีซื้ออยู่ในเพื่อนผมเนี่ย
อ๋อโอเคแล้วอันนี้มีชื่อกลุ่มกันไหมครับ
มีครับจีสเปิร์มครับ
มันเป็นหน่วยย่อยของจีสเปิร์มครับที่จริงใหญ่กว่านี้
ฮะ
โอเคครับ แล้วอันนี้มากันจากไหนบ้างอะครับนี่
โอ้มาจาก สะพานใหม่
สะพานใหม่
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลย
ใช่
อันนี้เป็นกลุ่มเพื่อนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวขอคอมเมนต์สักนิดนึงเกี่ยวกับ PB ที่ว่า อะไรวะโปร
โปรใช่โปรบอท
เดี๋ยว ขอทีละคนเลยอ่า
ผมว่าไอเกตโปรบอทเนี่ยมันเยอะมากเลยผมว่าน่า
อ่า
แบนพวกนี้ไว้ที่หรือไม่ก็แบนเว็บมันไปเลยก็ได้ฮะ
อ๋อโอเคแล้วคนอื่นคิดว่าจะ
เอาเลย
มีคอมเมนต์อะไรไหมมีคอมเมนต์อะไรไหม
ก็มันไม่ดีครับมัน
ไม่ดีครับ
ไม่ควรใช้นะ
ไม่ดีครับแต่ก็เคยใช้มาแล้วนะ
ครั้งละ 50 ทู 7 ชั่วโมงอะ
เลือกใช้ซะ
เพื่อคนที่คุณรัก นี่ คุณ
แล้วนี่
ไม่ดีครับแต่ก็เคยใช้
รำคาญ
แล้วนี่ปกติเติมกันบ่อยไหม
เติมอะไรครับ
นานๆทีเติมครั้งครับ
ถู
เติมทูก็เติมบ่อยเหมือนกันนะฮะ
ถูมันนี่
เทพทูเลย
สัปดาห์ ประมาณ 150 300
เล่น เทพทูเลยเนี่ย
โอ้โหสัปดาห์ละ150 200กันเลยทีเดียว
นานๆทีเก็บตังค์
แหม
เติม300 500
โอเค โอเคขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะครับนะ
อันนี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ก็ชื่อก้านะครับนะ
โอเคเดี๋ยวแนะนำตัวกันเลยโอเค
ลีโอครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
ชื่อแนทครับ
โอเค แล้วอันนี้มาจากไหนกันนะครับอันนี้
มาจากนนท์เลยครับนนทบุรีครับ
นนทบุรีนนทบุรี
อยู่โรงเรียนโยธินครับตรงเกียรติกายครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็นนทบุรีเหมือนกัน
ครับเพื่อนกัน
อ๋อ โอเคกลุ่มนี้มากันตั้งแต่กี่โมงอะครับ
8 โมงครับ
8 โมงอ๋อ โอเคแล้วอันนี้มากะจะเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
MITH ครับ
อ่ะเอาดังๆเลย
ครับ MITH
อ่ะ
กำลังเคซี่ครับ
โอเคก็
เหมือนกันหมดเลยครับ
เชียร์กันเหมือนกันอ๋อโอเค
ทีมครับ
<laughs> วันนี้กะจะมาเหมา item โค้ดกันไหมวันนี้เหมาเลย
แน่นอนครับ
ที่เขาบอกว่า10 เมตรคิดว่ามันจะล้นไหมวันนี้
ผมว่าไม่ครับ
ไม่ล้นเนาะ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ ไม่เหลือโอเค
ครับ
เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับโปรเกมพวกนี้เล่นกันทุกวันเจอเป็นไงมั่งถ้าเจอ
เบื่อครับ
เบื่อ
เครียดเลยครับ
<laughs>
ถึงกับเปลี่ยนเกมเลยทีเดียว
แล้วคิดว่า
เดินมาหัวแตก
โปรกับเทพทูคิดว่าไหนชนะ
ผมว่าโปรครับ
โปร
ยังไงก็ชนะ
<laughs> และนี่ปกติเติมมันบ่อยไหม
ก็
ทู
บ่อย
ประมาณบ่อยเหมือนกันอาทิตย์ละ500ประมาณนี้
ครับผมอาทิตย์300
อ๋อโอ้โห และนี่เตรียมพร้อมกับประเพณีวิ่งคนกันยังวิ่งชั้น8
พร้อมแล้วครับ ครับวิ่งก็วิ่งมาตั้งแต่เช้าครับ
ฝึกวิ่งมาแล้วครับ
วิ่งมาแล้ว
อุปกรณ์พร้อมเนาะโอ้โหเนี่ย
ครับ
รองเท้า เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้รู้สึกว่าจะพร้อม2คนแล้วที่เหลือ
เหลือถ้าไม่ทันก็ถอดรองเท้าวิ่ง ครับ
ครับผม
อ๋อโอเคแล้วอันนี้มีชื่อกลุ่มกันไหมเอ่ย
มีครับ
นี่ครับ
ไม่มีเนาะ
มากินเกียน
อ๋อ อันนี้มารถไฟฟ้ากันหรือว่า
มารถเมล์ครับ
แม่ครับ
โอเค โอเคก็ขอให้โชคดีกับการวิ่งคน โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊ตครับ ตัวในเกม Point Blank ก็เฟลบอยยุทธชัยครับ
โอเค แล้วคนอื่นชื่ออะไรกันบ้างอะครับ
ชื่อเก่งครับ ตัวใน PB ชื่อ เฟลบอยควยเขา
โอเค
ชื่อสวัสดีครับชื่อคิวครับตัวใน PB ชื่อเฟลบอยวอลเวอรีนครับ
ไม่บอกแค่ชื่อน้องใช่ไหม สวัสดีครับ ชื่อเบนซ์ครับ ตัวใน PB ชื่อโมเมนตัมครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อดิวครับ ตัวละครใน PB ชื่อดิวลี่ครับ
สวัสดีครับ ผมต้งเขียวใบเตยครับ ชื่อตัวเกมนางสุวรรณมัจฉาครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวจะสอบถามอะไรนิดนึงเกี่ยวกับ งานเนี้ยได้เตรียมตัวกันมาพร้อมบ้างหรือยังอะครับเกี่ยวกับวิ่งคนเนี่ยพร้อมกันยังอะครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ ฝึกวิ่งมาครับ
โอเค
800 เมตร
โอเคมางานนี้กะจะมาเหมา item กันหมดเลยไหม
ไม่หมดครับ ตังค์ไม่มีครับ
ไม่หมดไม่หมดตังค์ไม่มี
ที่แน่จะเป็นเกม200เป็นอย่างหลักครับ
อ๋อแล้ว gaming gear ในนี้คิดว่าจะถอยกลับบ้านไปสักตัวไหม
เกมเกียร์ พวกเมาส์
เมาส์ Razer SteelSeries
อ๋อ ยังไม่แน่ใจครับต้องดูที่หน้างานนะครับ
อ๋อก็โปรโมชั่นตาม
เพราะว่าก็มีสนใจบ้าง2-3 อันครับ ต้องดูที่ตังค์ครับ ต้องดูที่ทุนด้วยเรื่องสำคัญ
ตามงบโอเค เดี๋ยวจะอันนี้มาจากไหนกันบ้างอะครับ
สายใต้ครับ
สายใต้
สายใต้เหมือนกันครับ
สายใต้
สายใต้ครับ
อ๋อสายใต้หมดเลยเนาะ โอเค จะหลุดเฟรมแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับ โปรในเกม PB คิดว่ายังไงกันบ้างอะครับ
มันกากเกินไปครับพี่
อ๋อเยอะมากครับ
อืม
เหมือนพวกปัญญาอ่อนนะพี่ที่ชอบเล่นโปร จริงนะแต่ ซวยครับ
แล้วก็ Garena ก็ชอบเอาของแบบหายากๆมาลงครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็คือว่าโปรตอนเนี้ยระบาดมากเลยที่พิมพ์กันแบบ แทบแบบเล่นทุกตานี่แทบจะพิมพ์กันทุกตาเลยอะ
ชอบหลุดอะพี่ไม่ได้เล่นโปรมันหลุดอะ
อ๋อ โอเค แล้วคิดว่าสมมุติถ้าเทปทูกับโปรมาเจอกันคิดว่าอะไรชนะ เติมทูประจำกับใช้โปรคิดว่าอะไรชนะ
น่าจะโปรนะครับโปรมีหลากหลายมากเลยอย่างเนี้ยแต่โปรมีประโยชน์ด้วยนะครับ ทำให้ผมเก่งนะก็เนี้ยเพราะเล่นกับโปรนี่แหละ
โอเค
กว่าจะสู้มันได้เล่นแล้วเหนื่อยเชียวเหงื่อตกแพทเลยอะ
โอเคครับ โอเค อันนี้มีชื่อกลุ่มกันไหมเอ่ย
นี่ครับ Step Up
อ่ะ อ๋อ Step Up โอเคครับ ก็ มีอะไรแล้วเนาะโอเค ก็ขอให้โชคดีกับการวิ่งโคลนขึ้นไป ขอให้ได้คนแรกๆเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในตรงโซนที่นั่งนะครับเพื่อดูนี่เลยดู ในหน้าท้องนั่นเองนะฮะ เป็นช่วงเวลาการพักของการแข่งนะฮะถึงเวลาจากลังตอนนี้ เอาคลิปวิดีโอที่ Garena Talk นะฮะ คือ Garena เนี่ยตัวโปรแกรม Garena เนี่ย Garena Plus เนี่ยครับเราจะมีโปรแกรมที่มาช่วยเสริมในการเล่นเกมคือ Garena Talk เสร็จเขาจะมี VJ จัดทุกคืนครับ นี่เป็นห้องอะไรนะห้อง Thailand Live Show นะครับ มี VJ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมยังชอบอยู่เลยนะฮะ น่ารักจริงๆครับ VJ ที่น่ารักจริงๆครับ อันนี้มีทุกวันตั้งแต่6 เย็น6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ในกลางสนามแข่งนะฮะลองแพนแมรอบเลยครับถ้าจะเห็น บุคคลนั่งรออยู่ เยอะแยะจริงครับ ด้านหลังเยอะแยะไปเลยนะครับ เยอะแยะไปหมด นะครับ ตอนนี้คนเยอะจริงๆเดี๋ยวเราไปดูจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเขาแข่งกันให้ดูนะครับไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ ทั้งสองทีมนะครับยังดูเชิงกันอยู่
ตอนนี้นีโอกับแกก็
ตอนนี้
นะครับ
เคซี่
ครับการแข่งขัน
นี่ตอน
คาเฟ่นะครับ
ของ นีโอลูชั่นสปอร์ตฮะอี
ตัวบินนะครับ
กับเคซี่คาเฟ่
สปอร์ตครับ เคซี่คาเฟ่นะครับ
ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางด้าน Neolution Esport นะครับ
เรามาดูกันว่าใครชนะนะครับ ตอนนี้นะครับ
แน่นอนนะครับมิกกี้นะครับ
7-8 ครับขอพอสเกมแล้วนะตอนนี้
ส่วนทางด้าน CYZ ไอคาเฟ่นั้น
หายแล้วหนึ่งครับ
มีแพนดอร่านะครับกับฮักชิล
โอ้ บางคนสงสัยแล้วทำไม observe ได้เพราะ TM นะครับสามารถทำโหมด observe ได้นะครับ
แบบนี้ต้องระวังมากๆนะครับสำหรับตีไฟนะครับซึ่งจะมี การนำเข้ามาใช้ใน
โดน
การแข่งขันนะครับ ทางเดินแคบๆแบบนี้ อาจจะเดินตีไฟได้นะครับ
ทำไมพูดไปรู้เลยว่าสนามทีไฟ
นะครับทุกทีมก็จะมีตัว
ยิงแม่ง
กัน
ที่เป็นผู้เล่นที่
ตรงนี้เลย
นะ
กำแพงเป็นรูอะ
เตรียมตีไฟโดยเฉพาะนะครับ
เละ
เอาละครับตอนนี้เปิดแล้วครับ
แล้วมิกกี้ครับระเบิดฮาชิลไปจังหวะนี้ ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้าน
แต่หลังจากนี้จะให้ฟังเสียงภาคนะครับ เชิญเลยครับ
ซีไวซ่านะครับเสียไปแล้วหนึ่ง
ขณะที่กำลังเดินมา กำลังจะเดินกลับไปเหมาเสื้อ League of Legends เจอฟุกมาก มาถ่ายภายในกางเกงมาถ่าย League of Legends แม่งเจอ VR So กำลังจะไปเหมาเสื้อ League of Legends พอดี แม่เว้ย มันไม่ได้มันต้องถ่ายก่อน เดี๋ยวพิธีกรกำลังลงมา งานด่วน ลุ้นพิธีกรรอลงมาเนี่ยชั้น 7แม่ กำลังจะไปเหมาเสื้อมันไม่ได้มันเสียดาย ต้องเอาซะหน่อย
นี่ฮะคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าจากคนแต่ว่าบังคับให้เราไม่ได้ฮะ กูเจออะไรที่สุดอ่ะ ไอ้บ้าเจอขี้ในของ รูปแฟนเก่าเปิดมาปั๊บแม่งซัดวอลเปเปอร์เลย เอาไงดีเลิกเลยวะ มองแม่มันด้วยไม่มองแม่เรา โอเคครับผม ไหนอ่ะ ไปไม่ไปครับ ทำไมอ่ะ ดูไม่ดี ดูไม่ดีตรงไหนครับ แล้วเขาเป็นผู้ชายไหมว่าผู้หญิง เขาชอบความรักเรา คุณสัมภาษณ์ต่อเลยกลัว
พิธีกรฉุกเฉินเราไปไหน ยืนอยู่หลังกล้องแม่ง สัมภาษณ์ฉุกเฉินแล้วกันจบ ให้สัมภาษณ์เองโอเคตอนนี้ คาดฝันดีไหมไม่ คาดฝันเลย กำลังเดินจะเหมา ย้ำอีกรอบว่ากำลังจะไปเหมาพอดี เสื้อ League of Legends มันขัดใจมากขัดถึงหัวใจเห็นแฟตตัวเบลเลอร์เลย แม่งอยากได้ ในฐานะตากล้องกูบอกกูอยากได้แฟตโดน ฮัลโหล โอเค โอเค เดี๋ยวเก็บแบตที่เหลือไว้ถ่ายในงานต่อนะ 5 4 3 2